จอดเข้าซองไม่ได้ไปแอบจอดคนเดียวไกลๆจุดที่มือใหม่มักจะพลาดฉันคิดว่าอ๋อเนี่ยตรงหมดแล้วแล้วฉันคืนแค่นี้ปึ๊บตรงจุดนี้ครับที่ทุกคนกลัวตอนเนี้ยตัวรถเราเนี่ยมันใกล้กับตัวรถเขา ทุกคนอาจจะอยากเดินหน้าแต่ว่าถ้าทุกคนหักขวาปุ๊บคราวเนี้ยท้ายมันไปทางซ้ายเลยมันจะเบียดซ้ายเยอะเกินทักษะเดียวให้ทุกคนสั่งมันให้ได้ก่อนมันเหมือนกับเดินหน้าเลยหมุนซ้ายไปซ้ายหมุนขวาไปขวาขอแค่เราเข้าใจหลักการเราจะสามารถทำมันได้ไม่ว่าที่ไหนก็ตามครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูว่าทำไมเราถึงถอยเข้าซองไม่ได้แล้วเราจะสามารถแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับ หลายๆท่านนะครับกำลังประสบปัญหาในเรื่องของการถอยรถเข้าซองอยู่ ตอนเนี้ยฉันขับรถขึ้นเหนือล่องใต้ได้ไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าถ้าจะต้องจอดรถเข้าซองทีไรเนี่ยฉันเกรงฉันกลัวมากจอดเข้าซองไม่ได้ไปแอบจอดคนเดียวไกลๆอะไรอย่างนี้ครับคือจริงๆแล้วอ่ะผมอยากจะบอกทุกคนว่ามันเหมือนกับเดินหน้าเลย แต่ว่าสิ่งแรกเลยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถถอยได้ นั่นก็คือในเรื่องของความคิด ความคิดว่ามันคือคนละเรื่องกับการขับรถครับ อันนี้แหละเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปแยกเรื่องกับมันอันนี้คือการเดินหน้าอันนี้คือการเลี้ยวอันนี้คือการถอยหลังและอันนี้คือการถอยหลังเข้าซอง เนี่ยครับ มันจะยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยขอแค่เราเข้าใจหลักการ เราจะสามารถทำมันได้ไม่ว่าที่ไหนก็ตามครับในเรื่องของความคิดมีเท่านี้เลยอย่างต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสิ่งที่เราขับรถเนี่ยถ้าเราจะบังคับรถให้มันถอยเข้าซองได้ มันจะต้องทำไงไปดูครับไป สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับในเรื่องของทักษะจะมีแค่เรื่องทักษะเดียวที่ผมอยากจะขอให้ทุกคนเรียนรู้ทำความเข้าใจและสั่งมันให้ได้ก่อนนั่นก็คือในเรื่องของทิศทางการหมุนพวงมาลัยครับเนี่ยทุกคนลองดูก่อนว่า เรา จะเดินทางถอยหลังไปทิศทางเนี้ยเราจะต้องหมุนพวงมาลัยทางไหนทุกคนลองดูและทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างแรก ถอยตรงๆอ๋อถอยตรงๆเป็นแบบนี้ตรงนี้ครับถ้าทุกคนมีกล้องก็ดีครับแต่ว่าผมอยากจะให้ทุกคนลองฝึกมองกระจกดูเพราะว่าเวลาเราจอดรถจริงๆนะครับถ้าเราดูกระจกด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถบังคับรถได้ตรงเส้นมากยิ่งขึ้นรถบางคันอาจจะ กล้องตรงหรือไม่ตรงหรือบางทีเราจมกับกล้องอย่างเดียวเงยหน้ามารถเบี้ยวรถเฉียงบางทีดูไม่ออกหรือว่าบางทีหน้าฟาดนะครับ เราลองดูก่อนว่าเนี่ยอ๋อกระจกมันเป็นแบบนี้มุมในกระจกเป็นแบบนี้เราลองถอยตรงๆดูหลังจากนั้นนะครับเราลองมาเรียนรู้ทิศทางกัน อ่ะไหนลองหมุนพวงมาลัยไปทางนี้ดูซิไม่รู้ว่ามันเรียกว่าทางไหนลองหมุนทางนี้ดูอ๋อหมุนทางนี้เอ้ามันก็ไปทางนี้นี่ไงนี่เห็นไหมท้ายถอยมาทางนี้นี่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 เห็นไหมท้ายถอยมาทางนี้นี่ไงอ๋อ อันไหนลองอีกทางหนึ่งดูซิหมุนทางนี้สิตึ๊ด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  เอ้า ก็มาทางนี้ อ๋อ ไหนจริงอย่างที่ผมบอกไหม หมุนซ้ายไปซ้ายหมุนขวาไปขวาไหมลองดูซิเอาหมุนซ้ายเอาหมุนซ้ายไปซ้าย หมุนขวาหมุนขวาไปขวาไหม อืม ไหนคราวนี้เราลองมีจุดอ้างอิงซิสั่งมันไปดูซิ มีทางซ้ายเนี่ยมีเส้นดำๆอยู่เราลองบังคับรถไปซิอ๋อถ้าสมมุติว่ามุมพวงมาลัยน้อยเนี่ยเราก็จะต้องให้ มันเดินทางไปเยอะๆใช้ระยะทางเยอะๆเนี่ยมันก็จะไปแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามุมพวงมาลัยเยอะขึ้นคราวนี้มันก็จะไปเยอะเลยอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงฉันเข้าใจละฉันเข้าใจละ ลองกลับไปทางขวาดูสิ นี่ทางขวาก็มีนะมีท่อระบายน้ำถ้าสมมุติว่าฉันหักขวานิดเดียว อ๋อ ค่อยๆไป ค่อยๆไปแต่ว่าถ้าฉันขวาเยอะๆล่ะอืมคราวนี้มาเยอะเลย มาเยอะเลย มาเยอะเลยตึ๊ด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  ตึ๊ด อ่าโอเคมาขวาละไหนลองไปซ้ายดูอีกทีสิ อ่าอันนี้ครับเข้าใจละ เข้าใจละ แค่นี้เองครับสิ่งที่ผมอยากจะขอทุกคนเป็นสิ่งพื้นฐานทักษะพื้นฐาน เดียวเลยสิ่งเดียวเลยที่อยากจะให้ทุกคนทำให้ได้ เพราะว่าถ้าทุกคนไม่รู้ว่าตอนเนี้ยฉันจะไปทิศทางเนี้ยฉันจะต้องหมุนทางไหนมันจะทำให้ทุกคนไม่สามารถบังคับรถไปตามใจได้ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคน ไม่จำเป็นจะต้องทำให้ได้ก็ได้นะ แต่ถ้าทำได้ มันจะดี นั่นคือการคืนพวงมาลัยตอนถอยหลังครับอันนี้ผมเข้าสถานการณ์ให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้สมมุติว่าตอนนี้เรากำลังถอยหลังเข้าซองตึ๊ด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 ผม เล็งเข้าซองมาแล้วตึ๊ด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  ตอนนี้นะครับตัวรถกับตัวเส้นนี่ครับกล้องนี้ ขนาน เป็นองศาเดียวกันแล้วเป็นมุมเดียวกันแล้วรถตั้งตรงแล้วเห็นไหมครับแต่เหลืออะไรเหลือมุมพวงมาลัยที่ยังเลี้ยวอยู่ครับ ตรงจุดนี้ ถ้าเราคืนพวงมาลัยได้หมดเลยเนี่ย มันจะทำให้เราเหลือแค่ถอยเข้าซองแล้วจบเลยนี่ครับตัวอย่างก็คือถอยปุ๊บหมุนไปด้วยถอยไปด้วย จอดหมุนได้ไหม ได้แหละแต่ยางเสียนะ มันจะทำให้ยางเราเนี่ยเสียดสีกับพื้นถนนเราลองจินตนาการดูถ้าเราเอาเท้าเปล่าไปบี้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 กับถนนเนี่ยเจ็บไหมเป็นแผลไหมยางก็เป็นวัสดุอ่อนนุ่มครับ เป็นแผลได้เหมือนกันแล้วตอนนี้เราจะทำยังไงดีล่ะในเมื่อมันตรงทุกอย่างและเราเหลือแค่คืนพวงมาลัยเนี่ยฉันคืนไม่เป็น หลายๆท่านเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยากจะถอยเนี่ยแล้วคืนไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ ตอนแรกเราคามุมพวงมาลัยไว้ตืด ประมาณองศานี้ฉันคิดว่าอ๋อเนี่ยตรงหมดแล้วแล้วฉันคืนแค่นี้ปึ๊บเห็นไหมฉันจะคืนแค่นี้เลยฉันก้มดูพวงมาลัยอ้าวนี่ไงโลโก้ตรงแล้วแล้วทำงี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคราวนี้ครับมันก็จะเบี้ยวเนี่ย ตรงจุดนี้ครับคือจุดที่มือใหม่มักจะพลาดท้ายทิ่มเข้ามาแล้วนะรถระนาบแล้วนะแต่ฉันเนี่ย คิดว่าพวงมาลัยองศาเนี่ยคือมันตรงแล้วนี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วยิ่งเจอกับอาการไปไปหยุดหยุดไปไปหยุดหยุดไปไปหยุดหยุดเนี่ยครับเรายิ่งดูทิศทางไม่ออกเลย ว่ามันคือ รถกำลังจะไปทิศทางไหนแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไหลๆได้เอ้ยมันไปทางนี้มันไปทางนี้อ๋ออ๋ออ๋อฉันรู้แล้วมันกำลังจะไปทางขวานี่ไงมันก็บอกอ๋อเราหักมาซ้าย มันก็จบแต่สิ่งที่ผมบอกก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องทำให้ได้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นเลย แต่ว่าเราจะต้องแก้มันด้วยแบบนี้ ตึ๊ดสมมติอุ๊ยทุกอย่างตรงเคลียร์หมดละ ฉัน ตูดกำลังจะเข้าละฉันคืนพวงมาลัยถอยหลังไม่เป็นฉันกำลังจะหลงทุกคนลองดูนะครับว่าตัวเองเป็นอาการไหนถ้าสมมุติว่าฉันกำลังจะหลงแล้วเนี่ย ฉันไม่ไหวแล้วฉันคืนพวงมาลัยไม่เป็นแต่ฉันรู้ว่าตอนเนี้ยรถฉันตั้งลำตรงแล้วทำแบบนี้ครับเดินหน้าเคลียร์พวงมาลัยรถตรงล้อตรงแค่นี้ครับเห็นไหมจบแล้วและไหนๆเราเดินหน้าแล้วทั้งทีนี่ครับยิ่งเดินหน้าเราก็จะเห็นเส้นในกระจกเห็นไหมครับเนี่ยยิ่งเดินหน้าเราก็จะยิ่งเห็นเส้นในกระจก เราสามารถวัดระยะได้เลยโอ้ยซ้ายได้เอ้าขวาได้เอ้ากลางและคราวนี้ตรงอย่างเดียวเลย นี่ครับ อันนี้ก็คือทักษะเสริมถ้าสมมุติว่าทุกคนทำได้เออแจ๋วดีแต่ว่าถ้าทำไม่ได้ให้แก้แบบนี้ครับ ท้ายฉันเนี่ยทิ่มเข้ามาแล้วฉันดูกระจกสองฝั่งแล้วมันตรงมันวัดระยะได้แม่นเป๊ะเวอร์แล้ว ไม่ไหวเดินหน้าซะเลยเคลียร์รถตรงล้อตรงแล้วจะจบ อันนี้คือในเรื่องของทักษะ ทุกคนลองดูสถานการณ์นี้ครับ ผมจะเข้าข้างช่องนี้ สมมุติว่าผมเฉียงออกไปได้เนี่ยได้แค่นิดเดียว เอานิดเดียวนะ นี่เอาตืด แต่ว่าผมเดินหน้าได้ไม่จำกัดไง คราวนี้ผมขอเฉียงเท่านี้พอ ตืดผมขอเฉียงเท่านี้ เห็นไหมว่าผมไม่ได้ใช้องศาเยอะเหมือนตอนแรกแล้ว หน้ารถผมเฉียงนิดเดียวมันยังอยู่ในเลนอยู่ในลู่เขาจะจอดกันจอดขนานกันเป็นห้างที่มีรถขวางซองอีกก็ได้ไม่เป็นไรแต่ผมขอแค่ ผมเลยมาแล้ว แล้วคราวเนี้ยเหลืออะไรล่ะเนี่ยค่อยๆคัดไปถ้าเราหักหมดนี่หักหมดก็ใส่เขาตึมเลยเนาะ นี่อ๋อฉันจะไปทางขวาไงฉันหมุนขวาเลย ฉันหมุนขวาเลย ฉันหมุนขวาเลยตืดตืดตืดพอหรือยังอ๋อไอ้นี่ดูไว้ก็ได้เหลืองๆมันเข้าแล้วหรือถ้าสมมุติว่า นี่ มันมาอย่างนี้ละเฮ้ยมันก็มาเรื่อยๆตรงจุดนี้ครับตรงจุดที่ทุกคนกลัว เนี่ย ทุกคนจะกลัวว่าเฮ้ยตอนเนี้ยตัวรถเราเนี่ยมันใกล้กับตัวรถเขามุมนี้ทุกคนจะกลัวมากนี่นี่นี่เห็นไหม กลัวมากเลยแต่ตรงนี้ครับมันไม่มีทางที่จะโดนแล้ว ล้อหลังด้านขวาผมกลายเป็นจุดหมุนไปแล้วเนี่ยครับให้ทุกคนลองปักเอานิ้วโป้งเป็นวงเวียนสมมุติว่ามันคือล้อหลังขวารถมันจะวาดมาอย่างนี้ต่อให้ตรงเนี้ยมันมีอะไรก็ตามเนี่ยมันจะไม่มีทางโดนเลยเห็นไหม มันไม่สามารถกระเถิบดึกมาโดนได้มันจะกลายเป็นจุดหมุนแล้วทุกคนลองดูครับ นี่เห็นปะมันกลายเป็นจุดหมุนแล้วตึ๊ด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 เนี่ยจะไม่มีทางโดนเลยยิ่งถอยยิ่งห่างยิ่งถอยยิ่งห่าง ยิ่งถอยยิ่งห่าง นี่ครับ ยิ่งถอยยิ่งห่างเสร็จปุ๊บตอนนี้เอาไงดี คืนเองเป็นไหม คืนเองเป็นไหมอ่ะคืนเองไม่เป็นเดี๋ยวหลงอีกอ่ะขอเดินหน้าไหนๆเดินหน้าแล้วก็ขอวัดระยะนิดนึงอ่ะจืดโอเค วัดระยะในกระจกสองฝั่ง ดูข้างหน้าถูกต้องแล้วแต่เราต้องดูกระจกมองข้างด้วยเพราะว่าเส้นมันอยู่ในกระจกมองข้าง ดูสองฝั่งเพื่อวัดระยะดูฝั่งเดียวเดี๋ยวก็พลาด เราอาจจะเล็งฝั่งนึงแต่ว่าอีกฝั่งนึงอ่ะ เราจะไม่เห็น ถ้าฝั่งหนึ่งชิดอีกฝั่งหนึ่งห่างฝั่งหนึ่งห่างอีกฝั่งหนึ่งชิด ถ้าเราดูฝั่งเดียวได้ เราเข้าใจมันก็โอเคแต่ว่า ถ้าเราดูสองฝั่งอ๋อโอเค เป๊ะเวอร์นี่สองฝั่งเลยเช็คจบ โอเคกว่าไหม โอเคกว่าเนาะ ซ้ายขวาเหมือนกันครับ ซ้ายขวาเหมือนกัน ซ้ายมันก็ได้ อ๋ออันนี้ดีเลยเดินหน้าเฉียงไปได้ไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะติดมุมใช่ไหมครับ งั้นเอางี้เดี๋ยวผมจอดช่องติดต้นไม้เหมือนเดิม ผมเฉียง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 แต่ผมใช้พื้นที่ข้างหน้าเยอะเลยตึ๊ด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 ใช้พื้นที่ข้างหน้าเยอะเอาให้ชัวร์ว่าผมเนี่ย เลยมาแล้วจริงๆเนี่ยเราลองใส่เกียร์ถอยดูเลยว่าโอ้มันเลยมาแล้วจริงๆเนี่ยแล้วพอเราเดินหน้ามาเยอะเราจะไม่ต้องใช้ที่เยอะเนี่ยครับที่ด้านหน้าเราจะใช้ไม่เยอะเราถอยกลับเฉียงๆไปก่อนได้ถอยกลับเฉียงๆไปก่อนได้ถอยกลับเฉียงๆไปก่อนได้นี่ครับเห็นไหม ต่อให้จะมีรถมีอะไรเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกันเลยเราก็ถอยเฉียงๆเข้ามาครับ ถอยเฉียงๆเข้ามาถ้าเยอะไปก็คืน น้อยไปเติมเพิ่มเนี่ยครับ หลังจากนั้น หลงใกล้เกินชิดเกินเอาไม่เป็นไรเดินหน้าใหม่เดินหน้าใหม่ ฟึบ ได้ไหม เหลือถอยหลังตรงอย่างเดียวละ เสร็จแล้ว ผมจะเพิ่มเติมให้อีกจุดหนึ่ง นั่นก็คือ การจัดทรงในซองครับการจัดทรงในซองสมมุตินะสมมุติเรากำลังถอยเข้ามาครับ เรากำลังถอยเข้ามา อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ แต่ว่าเฮ้ยตอนเนี้ย มันเหมือนจะเบี้ยวนะ เนี่ยมันเหมือนจะเบี้ยวอ่าขอหยุดประมาณนี้ มันเหมือนจะเบี้ยวหน้ามันก็ยังเฉียงเฉียงอยู่มันอยู่ในซองแล้วแต่ว่าตอนเนี้ย ยังไงดีนะสถานการณ์นี้ครับทุกคนลองดูการที่ทุกคนจะถอยหลังได้อ่านโจทย์ได้เคลียร์เนี่ยเราก็จะต้องมองมันให้จบก่อน ตอนเนี้ยฉันอยู่ตรงไหน อ๋อตอนนี้ซ้ายโล่งขวาชิด ทุกคนอาจจะอยากเดินหน้า เนี่ยอาจจะอยากเดินหน้าใหม่ ถามว่าได้ไหมเดินหน้าใหม่ก็ได้ เดินหน้าใหม่ก็ได้เนี่ยเดินหน้าใหม่แต่ว่าถ้าทุกคนหักขวาปุ๊บคราวเนี้ย ท้ายมันไปทางซ้ายเลยมันจะเบียดซ้ายเยอะเกิน เนี่ยเห็นไหมครับคราวเนี้ย มันจะเบียดซ้ายเยอะเกินแล้วทุกคนก็อาจจะต้องถอยตรงมาใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ค่อยหักอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเมื่อกี้มันมีทางเลือกที่สามารถเลือกได้จบเลยนะ มีทางเลือกหนึ่งที่สามารถ เลือกได้จบเลยนะ มันก็คือทางเลือกนี้ ย้อนกลับมาท่าเดิม นี่ทุกคนลองดูวิหน้ามันเบี้ยว หน้ามันเบี้ยวแต่ว่าถ้าฉันเดินหน้าเลี้ยวขวาเนี่ยคราวเนี้ย เดินหน้าเลี้ยวขวาปุ๊บท้ายมันจะมาทางซ้ายเยอะเกินพอมาทางซ้ายเยอะเกินแล้วมันจะเบี้ยวมันจะไปเบียดเข้าใหม่ ทุกคนลองดูขวาติด ซ้ายห่างหลังมีพื้นที่เอ้าถอยต่อได้นี่ นี่ไง ก็ถอยต่อได้ถอยมาทางซ้ายเนี่ยครับเราลองดูทางไหนชิดทางไหนห่างเอ้ยตอนนี้มันเป็นยังไงขวาก็ยังติดอยู่ใช่ไหมเนี่ยขวายังติดอยู่ซ้ายยังห่างอยู่ใช่ไหม อ้าวซ้ายต่อนี่ ซ้ายต่อ เอ้ยตอนนี้เป็นยังไงตรงแล้วโอเคซ้ายขวาตรงแล้วงั้นคืนตรงปึ๊บ จบได้เลย นี่ครับแต่ตอนถอยเข้ามาเนี่ยถอยช้าๆนะครับถอยช้าๆถ้าทุกคนถอยเร็วมันอาจจะปึ้งพลาดได้ ผมเคยละ เมื่อสิบกว่าปีก่อนฮะถอยเร็วๆวืดดูไม่เคลียร์ปึ้งใส่เสาไฟฟ้า รถกระบะกันชนเหล็ก ซัดกับเสาไฟฟ้าเข้าไปกันชนเหล็กบี้ติดตัวรถ ต้องซ่อมทั้งกันชนซ่อมทั้งสีข้างรถ ไปเลยเปลี่ยนทั้งชิ้นเละครับไฟก็แตก ไม่เอาเลยผมก็เลยบอกทุกคนว่าค่อยๆถอยค่อยๆหมุนดูไปด้วยทำไปด้วยนะครับมันก็จะทำให้ทุกคนถอยได้ง่ายและปลอดภัยต่อให้เราพลาดมันจะเป็นแค่แกร็บ มันจะไม่ดังตุ้มเหมือนผม อ่ะอันนี้ก็คือในสถานการณ์ที่เราซ้อมกันอยู่เดี๋ยวหลังจากนี้ครับไปลองของจริงกันว่าสิ่งที่ผมบอกทุกคนมันใช้ได้ไหมไปกันเลยครับไป มาครับเรามาหาที่จอดกันดีกว่า อันนี้คือขึ้นห้างครับ ขึ้นห้าง ในคลิปนี้ไม่ใช่คลิปหลักก็จริงแต่ นี่ครับ เสริมได้เมื่อไหร่ก็ตามที่มุมองศาพวงมาลัยตรงกับองศาของทางหรือถนน พวงมาลัยนิ่งได้นี่ครับเห็นไหม นิ่งกึ๊บ ครับสิ่งที่ทำนะครับก็คือเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นเฉยๆว่า เนี่ย องศาพวงมาลัยตรงกับองศาของถนนพวงมาลัยนิ่งเราแค่ คันเร่งครับเนี่ย คันเร่งอ่อนๆพารถไปเฉยๆนี่ครับ คันเร่งอ่อนๆพารถไปเฉยๆตรงเนี้ยยกคันเร่งได้ครับทางลาด พอขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คันเร่งไปพยายามอย่าให้รถหยุดครับเนี่ยคันเร่งคงที่อ่อนๆถ้ารถหยุดแล้วเราจะกลัวครับ มาขึ้นมาชั้นบนสุดแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลัง ชุลมุนกันอยู่ว่า เอาช่องไหน เดี๋ยวขอไปใกล้ๆประตูซะหน่อยเอาให้มี รถกดดันนิดหน่อยแล้วกันนะครับลองดูซิว่าจะเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่าเราไปสนใจกับคนอื่นเยอะเกินครับเราจะพลาดช่องของเรา ดูได้ดูได้ก็แค่รู้ครับว่าอ่ะโอเคมีรถอยู่แต่ว่าเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับ ไม่งั้นเขาจะรอนานกว่าเดิมถ้าเราไปเสียสมาธิกับเขาอุ้ยมีรถนู่นนั่นนี่ รออยู่นะเราก็จะลนเราจะทำของเราไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจทำเรื่องของเราให้ดีที่สุดเนี่ย เราจะรอกันไม่นานผมก็รอ ผมก็รอได้ผมก็ไม่ได้ไปบีบแตรแป้นแป้นไล่ใครใช่ไหมล่ะ เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ครับอ่ะขอช่องนี้ละกันสมมุติว่าช่องซ้ายมีรถ นี่ครับ ผมขอแค่ได้เอียงเอียงเข้าไปเนี่ยครับขอแค่ได้เอียงเอียงเข้าไป เอียงเอียงเข้าไป นี่หน้ารถไม่เกี่ยวกับเขาเลยเนาะ ผมเลยมาจนกว่าผมจะเห็นในกระจกว่าท้ายรถผมอะเลยแล้วเนี่ยเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะเห็นครับหลังจากนั้นค่อยๆถอยค่อยๆหมุนถ้าเรามีเส้นไกด์เนี่ย เราก็ดูได้เลยเนี่ยหมุนไปถอยไปถ้าไม่มีครับเราก็บังคับรถตามกระจกครับเนี่ยถอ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 ยจังหวะนี้ถ้าเราเห็นแล้วว่า รถมันเข้าซองแล้วเราสามารถบังคับรถตามเส้นได้เลยครับเนี่ยแล้วค่อยๆคืนคืน จบแล้ว เห็นไหม แป๊บเดียว เสร็จแล้วครับเมื่อกี้มีใครบีบแตรผมไหม ไม่มีตรงนู้นโล่งมีใครพุ่งไปไหม ไม่มีเนี่ยครับ ตรงนี้ค่อยๆถอยนะ ตืด จอดรถเอาล้อพิงได้นะครับเอาล้อพิงได้ถ้าสมมุติว่ารถเราหน้ายาวแต่ตอนนี้ล้อมันบี้กันอยู่ บี้กับไอ้ที่กั้นตัวหนอนอยู่ทำยังไงล่ะ ไม่ให้บี้ เข้าเกียร์ว่างก่อนครับ ปล่อยเบรกนี่ครับแล้วมันจะคลายออกรถจะไหลออกตอนนี้ผมเหยียบเบรกอีกครั้งหนึ่ง เหยียบเบรกมือหรือดึงเบรกมือขึ้น คลายเบรกเท้าออกไหลไหมไม่ไหลละหลังจากนั้น P สุดท้ายเพื่อให้เป็นการใช้เบรกรับน้ำหนักรถทั้งคันไม่ใช่เอาเกียร์มารับน้ำหนักรถทั้งคันนะครับเบรกอะถูกกว่าเกียร์เยอะ เกียร์เนี่ย ใช้มันบ่อยๆให้มันกระแทกให้มันรับน้ำหนักบ่อยๆพังได้ครับพังได้ อ่ะเอาละครับวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับก็ให้ทุกคนได้เห็นถึงจุดที่เป็นปัญหายอดฮิตของมือใหม่ในการถอยเข้าซองนะครับว่ามีปัญหาด้านไหนบ้างทำไมฉันถึงทำไม่ได้แล้วถ้าฉันมีปัญหาแบบนี้อยู่ฉันจะแก้อย่างไร ทักษะพื้นฐานอะไรที่ควรมีทักษะพื้นฐานไหนที่มีแล้วดีจะทำให้ชีวิตเราง่าย ให้ทุกคนได้ดูให้ทุกคนได้เห็นหมดแล้วครับสิ่งไหนที่จำเป็นต่อการถอยอ๋อพื้นที่ถอย เราแค่เดินหน้าไปให้มันมากขึ้น แล้วถ้ามีพื้นที่ถอยเราก็ถอยบังคับรถได้เลย เนี่ยครับมีเท่านี้จริงๆการถอยหลังเนี่ยมันจะไม่มีสูตรไม่มีอะไรเยอะไม่ต้องเคร่งไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันตัวเองครับอยากถอยหลังเอาเดินหน้าไปจนกว่าจะมีที่อยากเอียงหน้าออกอ๋อชิดอีกฝั่งหนึ่งก่อนได้หรือถ้าที่มันกว้างๆใหญ่ๆก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเอียงเลยเนี่ยดูทุกคนเห็นไหมเขาก็เอียงทิ่มหน้าออกเอียงทิ่มหน้าออกอันนี้ครับคือสิ่งที่ทุกคนเนี่ย ทำกันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว บนถนนเนี่ยในที่จอดจริงๆอ่ะไม่มีหรอกครับมาขนาดเอ๊ะรับหนึ่งสองซ้ำเส้นไหนดีแล้วก็หมุนปั่นถอยบื้นเข้าสู่ ไม่มีฮะเอาอย่างนี้เอาธรรมชาติดีกว่าเนาะ เอาละครับงั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับถ้าท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคย และช่อง Drive Keng D มี Super Thanks แล้วนะครับถูกใจมากๆกดได้เลย งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ